กลับเข้ามาช่วงนี้ตามกันต่อนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเนี่ยครับกับทางด้านตะวันกับแบมนะครับคือเมื่อวานนี้เนี่ยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและก็หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยพูดถึงกิจกรรมคาร์ม็อบที่มีการไปเรียกร้องปล่อยตัวผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองและก็หัวหน้าพรรคก้าวไกลเองก็ไปร่วมกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ยืนหยุดขังด้วยก็คือนายพิธาเนี่ยไปร่วมกับเขาด้วยนะ นายพิธาเนี่ยบอกว่าไม่ห่วงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลนะเพราะไม่ใช่เรื่องที่สสเนี่ยไม่พึงกระทำคือพูดง่ายๆเนี่ยคือเป็นเรื่องที่สสอย่างนายพิธาเนี่ยก็ควรจะต้องทำอยู่แล้วแต่กังวลสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ชุมนุมทางการเมืองซึ่งมองว่าการเคลื่อนไหวของเยาวชนนั้นเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเพื่อเรียกร้องวาระทางสังคมในการคืนสิทธิการประกันตัวและเป็นกังวลเรื่องการใช้อำนาจกดขี่ประชาชนใช้ความรุนแรงที่ส่วนใหญ่เกิดจากตำรวจจึงเรียกร้องไปยังภาครัฐและก็ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยอย่าเห็นอนาคตของชาติเป็นศัตรูแต่รัฐควรมีหลักประกันความปลอดภัยให้กับบุคคลที่ออกมาเรียกร้องระบบนิติรัฐนิติธรรมให้เกิดขึ้นในประเทศนี่คือสิ่งที่นายพิธานั้นเนี่ยครับพูดถึงเรื่องของตะวันกับแบมเมื่อวานนี้แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมเนี่ยนะครับยืนหยุดขังไม่ใช่เฉพาะทางด้านนายพิธานะก่อนหน้านั้นก็นายธนาธรก็ไปร่วมคุณช่อเนี่ยก็ไปร่วมนะครับ
ค่ะ ค่ะคือมันเป็นกิจกรรมที่ คือถ้าเราเห็นภาพจากมุมสูงวันนั้นเนี่ยหน้าหอศิลป์เนี่ยนะคะ
ครับ
คือเอาพูดตรงๆนะคุณสถาพรมันคือเขาเรียกอะไรกระหย่อมเดียวอ่ะ
หยิบมือเดียว
อ๋อ
นิดเดียวนะฮะนี่เป็นกระจุกอยู่แบบนี้
คือมัน เป็นกระจุกเดียวแล้ว ส่วนใหญ่อะนะส่วนใหญ่เนี่ยคือสมาชิกพรรคก้าวไกล
ครับ ครับ
คือสมาชิกพรรคก้าวไกลคนที่เขาขับรถผ่านไปมาคนที่เขาเดินบนสกายวอล์กเขาไม่ได้แบบมาสนใจหรือว่ามาโฟกัส
ไม่ได้มาร่วมด้วย
ไม่ได้มาร่วมกับพวกคุณเลยแต่พวกคุณก็ยังคงเคลื่อนไหวแล้วถามหน่อยว่าพรรคการเมืองไหนที่ได้ประโยชน์มีพรรคเดียว
ครับ ครับ
อันนี้คือเป็นการเมืองที่ประเจิดประเจ้อมากแล้วไม่ใช่แค่เคลื่อนไหวนอกสภานะคะล่าสุดวันนี้คุณเจี๊ยบเคลื่อนไหวในสภาค่ะวันนี้มีการประชุมสภานะคะก่อนประชุมเนี่ยคุณเจี๊ยบก็ลุกขึ้นหารือนะคะแต่ประเด็นการหารือของคุณเจี๊ยบเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่จะประชุมสภากันเลยแล้วพาดพิงไปที่สถาบันเบื้องสูงจนทำให้ประธานในที่ประชุมก็คือท่านสุภชัยโพสุทำหน้าที่ประธานต้องปิดไมค์คุณเจี๊ยบเพราะว่าพูดจาหมิ่นเหม่มากเดี๋ยวไปฟังค่ะ
เพิ่งจะถูกส่งไปดูแลต่อที่โรงพยาบาลภายนอกเรือนจำเมื่อวันซืนนี้นะคะแต่ยังคงยืนยันที่จะอดน้ำและอาหารต่อไปและพร้อมที่จะเสียชีวิตได้ทุกชั่วโมงนับจากนี้ไปค่ะโดยขอให้ท่านนะคะหาวิธีปล่อยตัวนะคะนักโทษทางการเมืองที่ยังอยู่ในระหว่าง ที่ถูกจองจำทั้งๆที่ยังไม่มีคำพิพากษาซึ่งขณะนี้มีอยู่ราวๆ10 กว่าคนในเรือนจำค่ะขอให้นะคะท่านเร่งคลี่คลายสถานการณ์นะคะโดยปล่อยตัวพวกเขาทันทีนะและไม่ควรที่จะออกเงื่อนไขประกันตัวแบบนี้ให้กับนักโทษการเมืองอีกนะคะเช่นให้ประกันตัวโดยติดกำไล EM แล้วก็ยังถูกขังในบ้านทั้ง 24 ชั่วโมงดิฉันคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายค่ะท่านจะเพิกเฉยมองดูเยาวชนของเรานะคะที่ออกมาเพียงใช้สิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานแสดงความคิดเห็นออกมาทำโพลในเรื่องความเดือดร้อนจากขบวนเสด็จเป็นการถามความคิดเห็นเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันเป็นปกตินะคะผู้พิพากษาทั้งหลายท่านจะมองเห็นเยาวชนของชาตินะคะต้องอดน้ำอดอาหารตายในเรือนจำท่านทนดูสภาพแบบนี้ได้ต่อไปอย่างไรคะ
คือคุณเจี๊ยบยังพูดไม่จบด้วยนะคุณเจี๊ยบเนี่ยพาดพิงไปที่สถาบันเบื้องสูงนะคะจนท่านประธานเนี่ยต้องปิดไมค์เพราะ
ครับ คือเราไม่สามารถที่จะเปิดท่อนนั้นได้
มันหมิ่นเหม่มาก
ใช่ครับ
และดิฉันถามหน่อยคุณเจี๊ยบเป็นสสเป็นถึงฝ่ายนิติบัญญัติคุณเจี๊ยบไม่รู้จริงๆเหรอคะว่าตะวันกับแบมเนี่ยคือเขาขอถอนประกันตัวนะ
แล้วเมื่อสักครู่เนี่ยที่คุณเจี๊ยบอมรรัตน์พูดเนี่ยนะฮะบอกว่าเมื่อศาลให้ประกันตัวแล้วเนี่ยติดกำไล EM แล้วขังเขาอยู่ในบ้านตลอด 24 ชั่วโมงคุณเจี๊ยบไปดูเถอะครับไม่มีคนใดที่ศาลกำหนดให้อยู่ในบ้านตลอด 24 ชั่วโมงนะ
อย่างตะวันกับแบมเนี่ยไปเคลื่อนไหวอยู่ที่สยามพารากอน
คือเขาให้ออกจากบ้านได้กำหนดเวลาว่าคือตอนกลางวันเนี่ยออกได้แต่ยามวิกาลเนี่ยก็จะไม่ให้ออกมันก็จะ
ใช่
มีข้อกำหนดอยู่ในลักษณะแบบนี้ไม่มีหรอกครับที่บอกว่าให้อยู่ในบ้านตลอดทั้ง 24 ชั่วโมงไม่มีครับ
แล้วคือเราแค่รู้สึกว่าคุณเป็นถึงฝ่ายนิติบัญญัติคุณควรจะรู้ข้อกฎหมายอันนี้เหมือนเป็นการให้ท้ายให้เด็กและเยาวชนที่มีคดีติดตัวนะย้ำ
ครับ
มีคดีติดตัวแล้วทำผิดซ้ำทำผิดซ้ำได้ประกันตัวปล่อยตัวออกมาทำผิดซ้ำทำผิดซ้ำจนกระทั่ง เคลื่อนไหวแล้วยื่นขอประกันตัวยื่นขอถอนประกัน ยื่นเองนะคะ
ครับ
ยื่นถอนประกันตัวเองศาลท่านพิจารณาก็โอเค ถอนประกันตัวงั้นคุณกลับเข้าเรือนจำไปทำอะไรต่ออดอาหาร
อืม
อดอาหารเพื่อให้ปล่อยตัวออกมารักษาตัวที่โรงพยาบาลนอกเรือนจำซึ่งล่าสุดก็ออกมารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ครับ
แล้วหลังจากนั้นไรเดอร์ที่ไปเผาพระบรมฉายาลักษณ์ นะคะที่เราเอาภาพให้ดูอ่ะที่เขาอ้างว่าลดน้ำเพื่อช่วยดับไฟแล้วไฟเนี่ยมันลุกขึ้นมาล่าสุดอดอาหารแล้ว
ครับ อืม
แล้วถ้าเกิดว่านักโทษคนอื่นๆทำแบบนี้ดิฉันถามหน่อยนะท่านผู้ชมคะดิฉันถามหน่อยว่าเราจะมีกฎหมายไว้ทำไมอ่ะ
ก็คือถ้านักโทษทั้งหมดที่อยู่ในเรือนจำเนี่ยไม่ว่าด้วยคดีอะไรก็ใช้วิธีการกดดันนะครับเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ใช้วิธีกดดัน ผู้ที่ต้องดูแลพวกเขาอยู่ในเรือนจำเนี่ยด้วยการอดอาหาร ประเทศนี้จะอยู่กันยังไง
แล้วคุณเจี๊ยบพูดประเด็นหนึ่งบอกว่าการที่ไปสอบถามความคิดเห็นของประชาชนด้วยการทำโพลเรื่องความเดือดร้อนของขบวนเสด็จมันผิดตรงไหนดิฉันอยากจะแบบเฮลโหลคุณเจี๊ยบคุณเจี๊ยบไม่เห็นคลิปจริงๆเหรอคะ ที่เขาอ้างว่าทำโพลอ่ะคือมันเป็นแบบนี้คุณสถาพร
เห็นแล้ว
เอาไปแปะคนหนึ่งแปะกี่อันน่ะอันนั้นคือโพลเหรออ้างว่าคนทางบ้านฝากมา
ใช่ ครับ
อันนี้คือโพลเหรอคะคุณเจี๊ยบ
คือผมก็ทำได้ครับทำแบบนั้นแล้วผมก็ติดฝั่งหนึ่งเนี่ยในสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยไปสัก500ชิ้น
อ้างว่ามีคนฝากมา
ก็คนฝากมาไม่รู้ใครฝากมาก็มีคนโทรมาบอกเนี่ยเมื่อกี้ให้ติดอีกแล้วนี่ไงรับโทรศัพท์ติดเลยติดเลยแล้วก็เอาติดแปะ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 ไปตามนั้นนะครับแล้วคุณเจี๊ยบบอกนี่คือโพล
คือแบบ
นะฮะ